สวัสดีค่ะ ช่องครูเดือนชอบแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำใบงานอนุบาลนะคะ เกมจับคู่ภาพกับเงานะคะ ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามช่องครูเดือนไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูเดือนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เข้ามาล็อกอินมาที่หน้า CANVA ของเราเลยนะคะ จากนั้นไปที่ใบงานเอกสาร A4 ตรงนี้นะ แต่ถ้าใครไม่คลิกตรงนี้เราจะไปกำหนดขนาดเองตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้กำหนดขนาดเป็นเซนติเมตรนะคะ จากนั้นความกว้าง 21 นะคะ ความยาว 29 คลิกสร้างดีไซน์ได้เลยค่ะ เราก็จะได้หน้าเอกสารเปล่ามาแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานเกมใบงานอนุบาลเนาะ เกมจับคู่ภาพกับเงา ครูเดือนจะมาแนะนำ AI 1 ตัวนะคะ ที่ครูเดือนใช้ในการทำงานในการคิดงานนะคะ บางทีเราก็ตันเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะทำใบงานอะไรออกมา เราก็ใช้ AI ในการช่วยเราคิดงานได้นะคะ AI ตัวนี้มีชื่อว่า GEMINI AI นะคะ ไปที่ Google นะ GEMINI AI เนี่ยเป็นของ Google เขานะคะ พิมพ์ค้นหาที่ Google เลยนะคะ GEMINI AI นะคะ GEMINI AI นะคะค้นหาแบบนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นคลิกลิงก์แรกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วอะค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเนาะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ มันจะมีชื่อเราแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียน เดี๋ยววันนี้ครูเดือนจะพาไปลงทะเบียนนะคะ แต่เดี๋ยวครูเดือนต้องออกจากหน้าจอที่ครูเดือนได้ลงทะเบียนไว้ก่อน ขอออกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราคลิกเข้ามาพิมพ์ใน Google แล้วคลิกลิงก์แรกเข้ามาเราเจอหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ค่ะลงชื่อเข้าใช้นะคะครูเดือนใช้ลงชื่อเข้าใช้แบบใช้ Gmail นะคะ คลิกไปเลยค่ะ จากนั้นใส่รหัส Gmail ของเรานะคะ ใครจำรหัสไม่ได้ก็จะเข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวครูเดือนใส่รหัสนิดนึง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จากนั้นคลิกต่อไปได้เลยค่ะ เขาก็จะลงทะเบียนเข้ามาให้เราหน้าตาแบบนี้นะ ตัว GEMINI AI เนี่ยค่ะ สามารถใช้งานได้คล้ายๆกับ ChatGPT ซึ่งตอนนี้ ChatGPT เขาก็จะมี ChatGPT 4o นะคะ แล้วก็ตัว GEMINI AI เนี่ยใช้งานคล้ายๆกันคล้ายคลึงกัน แล้วแต่ลักษณะงานที่เราจะใช้นะคะ เดี๋ยวนี้ครูเดือนจะพาไปสอนบอกวิธีการ เราจะค้นหาให้ AI ช่วยเรายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็บอกว่าให้ AI เนี่ยช่วยเราบอกขั้นตอนวิธีการทำใบงานอนุบาลนะคะ พร้อมภาพประกอบเนาะเดี๋ยววันนี้เราทำเกมจับคู่ภาพกับเงาสุดภาพกับเงาเนาะสมมุติเรายังคิดไม่ได้ว่าจะทำอะไรเนาะเราก็ลองดูว่าจับคู่ภาพกับเงาเนี่ยเขามีไอเดียอะไรให้เราบ้างนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วเขาก็ จะ generate ออกมาให้เราแบบนี้นะคะ นะเดี๋ยวเราลองไปดู อันนี้มีภาพด้วยนะคะครูเดือนเคยเข้าไปค้นหาแล้วก็ คอยเคยให้เขาคิดไอเดียออกมาแล้วเราก็เอามาต่อยอดเองนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง AI ที่ช่วยเราได้แล้วก็ให้ทำให้เราประหยัดเวลาในการที่จะคิดงานหรือการทำใบงานต่างๆได้เลยนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้เนาะ หรือนะคะครูเดือนก็เคยค้นหาเนาะให้เขาช่วยคิดใบงานที่เป็นวิชาต่างๆอะค่ะ แต่วันนี้เราลองให้เขา บอกขั้นตอนการทำใบงานอนุบาลเนาะวิชาวิทยาศาสตร์ พร้อม ภาพประกอบด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า AI เนี่ยเขาจะ generate ออกมาให้เราแบบไหนนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ถ้าข้อมูลเราเยอะก็จะช้านิดนึงเนาะแล้วแต่ว่าอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะคะ เขาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย นะคะ อันนี้เดี๋ยวมันมีภาพประกอบด้วยนะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ขั้นตอนเขาจะบอกเราละเอียดมาก เนาะแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะ ที่ครูเดือนใช้ในการทำใบงานอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ CANVA ของเราดีกว่าค่ะ ไปที่หน้าเอกสารเปล่าเนาะเราจะทำเกมจับคู่ภาพกับเงา ไปที่องค์ประกอบตรงนี้เลยค่ะ ค้นหาภาพที่เราต้องการเนาะเดี๋ยววันนี้เราเป็นจับคู่ภาพสัตว์เนาะทำนก นะคะ รูปแรกเดี๋ยวเราเป็นนก พอเราคลิกค้นหาในองค์ประกอบคลิกนกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลือก ลองเลือกภาพดูนะคะ ภาพไหนที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าเราคลิกออกมาแบบนี้แล้ว แล้วตรงด้านบนตรงนี้มันไม่มีสี มีแต่เส้นแบบนี้มันใช้ไม่ได้ เอามาทำภาพกับเงาไม่ได้ นะแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะทำได้เดี๋ยวเราไปลบ อันที่เราไม่ใช้ก่อน ตัวนี้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วด้านบนนี้นะคะเขาจะมีสีให้เรานะคะ ตรงนี้เราสามารถทำให้มันเป็นสีดำให้มันเป็นเงาของนกตัวนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราขยายให้มันใหญ่นิดนึงนะเพื่อเดินตามไม่ดี อ่ะแล้วเราก็ปรับภาพนกตัวนี้นะคะ ปรับขนาดให้มันเท่ากับใบงานที่เราจะทำใบงานเนาะ จากนั้น Copy นะคะ มาอีกอันที่เราจะทำเป็นเงา แล้วเราก็ไปคลิกให้มันเป็นสีดำทั้งหมด สีที่เห็นตรงนี้นะคะ คลิกให้เป็นสีดำทั้งหมดเลย แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ได้นกแล้วก็เงาของนกนะคะ จากนั้นเราไปหาสัตว์อีกตัวหนึ่งเนาะเอาเป็นหมูแล้วกันเนาะ คลิกหาหมูขึ้นมาแล้วคลิกตัวกราฟิกนะคะ แล้วเราก็เลือกเนี่ยค่ะ ลักษณะแบบเนี้ย เนาะเนี่ยถ้าอย่างตัวนี้ไม่มีแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันมีสีแบบเนี้ยค่ะ เราสามารถเอามาทำเป็นภาพกับเงาได้นะคะ ปรับขนาดดูนะคะ แต่เราลองเลือกดู ตัวหมูตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วทำการ Copy ค่ะ Copy เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางข้างๆนะคะ แบบนี้แล้วก็ทำการปรับสีให้มันเป็นสีดำ ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกสีที่มันขึ้นเป็นสีแบบนี้เนาะให้มันก็จะได้เป็นเงาแบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นทำภาพอื่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเดือนทำแมว เสร็จแล้วเดี๋ยวครูเดือนจะทำ ช้าง นะช้างอีกตัวหนึ่ง แบบนี้นะคะ อันไหนไม่ใช้เราลบออกนะคะทำการ copy ลงมาวางแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ภาพนะคะ เดี๋ยวปรับขนาดนิดนึงให้มันดูเข้ากับใบงานจากนั้นสลับค่ะ สลับตัวที่เขาจะให้เขาจับคู่เนาะให้เด็กๆเขาจับคู่นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งใบงานของเรานิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาใส่กรอบ ใบงานของเรากันดีกว่าค่ะ ตรงกรอบนี้นะคะ เราก็พิมพ์เลยค่ะ กรอบใบงานหรือใบงานอนุบาลอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือกตรงกราฟิกนะคะ เราก็เลือกมา แต่คุณลองเลือกแบบนี้มาหนึ่งแบบ แล้วเราก็ทำการปรับ นะ แต่ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราลองเลือกใหม่ก็ได้นะคะ แบบนี้ ก็ได้นะคะทำการปรับขนาดเลยนะคะ เราก็จะได้ตัวกรอบมาแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวตกแต่งเนาะ ขึ้นมา เราก็ทำพื้นหลังที่เราจะให้ตัวอักษรวาง ลงมันจะได้ดูชัดเจนขึ้นนะคะไปหาค้นหาพื้นหลังที่จะให้เอาตัวอักษรมาวางเนาะ แบบนี้นะคะ ปรับขนาดเลยนะคะ ที่เราจะทำให้ตัวอักษรวาง จากนั้นไปทำตัวอักษรไปที่ตัว T ตัวนี้นะคะ คลิกตรงไหนมาก็ได้ค่ะ ให้มันได้ตัวอักษรแล้วเราก็พิมพ์คำสั่งในใบงานของเราให้นักเรียน จับคู่ ภาพกับเงาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ปรับ ตัวอักษรตัวนี้นะคะ จากนั้นไปเลือกตัวอักษรเลือกขนาดได้เลยนะคะ ว่าเราชอบตัวอักษรแบบไหนขนาดไหนนะคะ ให้มันเข้ากับใบงานของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำชื่อ นะคะทำชื่อให้เด็กเขียนชื่อนิดนึงตรงนี้เนาะก๊อปจากตรงนี้แหละ จะได้ไม่ต้องหามากนะ เอามาวางข้างล่างนะคะ คลิกวางแบบนี้เลย จากนั้นพิมพ์คำว่าชื่อนะคะ ใส่ตัวภาษาอังกฤษเข้าไปนิดนึงก็ได้เนาะเพื่อให้เด็กเขาได้จำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นะคะ จากนั้นก็ปรับลงมาไปหาเส้นหนึ่งเส้นนะคะ ไปทำเส้น ให้เด็กได้เขียนชื่อ อันนี้เส้นก็แล้วแต่เราจะดีไซน์เนาะแบบไหนก็ได้นะคะ คุณเดินเลือกแบบนี้ดีกว่าเป็นสีสี เรียบร้อยแล้วเราก็ปรับนิดนึงนะคะ ให้มัน ได้กับหน้าใบงานของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นใบงานจับคู่ภาพกับเงานะ จากนั้นเราก็ไปแชร์ ไปโหลดมาใช้งาน ให้เลือกเป็น PDF สำหรับการพิมพ์นะ มันก็จะได้หน้าตาออกมาพอดีเลยนะคะ คลิกดาวน์โหลดได้เลย ค่ะ ก็เมื่อเขาดาวน์โหลดออกมาแล้ว ก็จะได้หน้าตาใบงานที่พร้อมใช้งานแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะ สาระดีๆที่ครูเดือนนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนคุณครูอนุบาลหรือใครที่สนใจนะคะ เอาไปใช้งานได้นะคะ แล้วก็ AI อีกหนึ่งตัวที่ครูเดือนแนะนำเนาะ Gemini AI นะคะ ลดเวลาการทำงานของเราได้ดีเลย คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ